มีรถไฟติดเครื่องนะคะ ก็ขบวนรถที่จะเข้าเทียบชานชาลาที่สิบเอ็ดนะคะเป็นขบวนรถชานเมืองนะคะ ขบวนที่สามเก้าศูนย์นะคะ ปุนปุน เป็นรถด่วนได้แป๊บเดียวเอง กลับมาเป็นรถธรรมดาอีกแล้วนะคะ โอ้โหนี้พ่วงยาวเว้ย ก็สามเก้าศูนย์นะคะตอนนี้กำลังจะเอาขบวนไปเก็บนะ ก็จะมีการพ่วงรถจากไอ้พ่วงตู้แอร์ด้วยนะคะ สวยอ่ะ